สวัสดีค่ะทุกคน Daisy Witchy นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิป pick a card นะคะ เป็นหัวข้อเช็คพลังงานรักแท้นะคะ ก็ เราอาจจะยังไม่รู้ว่าใครที่เป็นรักแท้ของเราหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เรามาลองดูนะคะว่าพี่ไพ่อยากจะบอกว่า energy ของเรากับรักแท้เนี่ยเป็นยังไงในช่วงนี้นะคะ การทำนายทั้งหมดนะคะ ก็อ่านไพ่แบบ General reading นะคะ โดยมีกองไพ่ให้เลือก เพราะฉะนั้น ดวงอาจจะไม่ได้ 100% นะคะ ใครที่สนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวนะคะ อยากดูดวงของตัวเองเลยก็มาเช็คดวงส่วนตัวกับเดซี่ได้นะคะ ช่วงนี้รับเปิดรับดูส่วนตัวแล้วนะคะ ใครสนใจอยากขยายอยากดูต่อว่ามันเป็นอะไรยังไงต่อนะคะ ก็ ทักมาหาเดซี่ได้เลยนะคะFacebook นะคะ รายละเอียดอยู่มุมขวาคลิปนี้เลยนะคะ เป็นดูดวงกับ Daisy Witchy นะคะ ใน Facebook นะคะ หรือว่าจะเป็น ID Line Official นะคะ ก็ทุกคนแอดเอาได้เลยนะคะ จะมี ID Line อยู่ตรงนี้นะ โอเคนะคะ เลือกกองไพ่นะคะ กองที่ 1 2 3 นะคะ ไทม์แสตมป์ Daisy วางเอาไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะ ก็เลื่อนลงไปดูกันเอาเองนะจ๊ะ อยู่ที่ description box นะคะ จะไม่ได้เป็นอยู่ที่คอมเมนต์นะ อยู่ที่ description box นะทุกคนโอเค เลือกกันได้แล้วเนาะ น่าจะเลือกกันได้แล้วนะคะสำหรับคนที่เลือก 2 3 นะคะ เลื่อนลงไปดูได้เลยชาวกอง1นะคะ ชาวกอง1คนที่เลือกกระต่ายขาวอันนี้นะคะ ตามน้องกระต่ายไปนะคะ เรามาเช็คก่อนนะว่าลัคนาราศีนะคะของเราหรือของคู่ของเราเนี่ยอยู่ในลัคนาราศีอะไรนะคะ ราศีธนูลัคนาธนูนะคะ2ใบก็ให้เทอรัสราศีพฤษภลัคนาพฤษภราศีเมษลัคนาเมษนะคะ แล้วก็ราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ถ้าตรงไปต่อได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่ตรงอาจจะเป็นของเนื้อคู่เราของรักแท้เราเนาะ เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรนะคะอาจจะดูไปก่อนก็ได้นะคะ ชาวกองนี้นะคะไหนเรามาเช็ค ตัวตนหน่อยสินะคะ ตัวตนของเราณเวลานี้นะคะเป็นยังไงบ้าง ตัวตนนะคะของชาวกองนี้ณเวลานี้นะคะ Justice นะคะ Hierophant แล้วก็7ถ้วย ตัวตนของเรายังคงนิ่งๆอยู่นะคะ ระยะนี้ยังไม่ได้แบบกิจการอะไรเป็นพิเศษนะคะ ยังมีความนิ่งมีความเป็น Hierophant นะ เหมือนกำลังเลือกดูนะคะ สิ่งต่างๆอยู่นะคะ ยังไม่ได้โฟกัสที่อะไรเป็นพิเศษนะคะ หรือเราเป็นคนที่มีอะไรต้องทำเยอะในชีวิตก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ จะยังเหมือนอยู่กับตัวเองนิ่งๆก่อนนะคะ ยังไม่ได้มีอะไรมากเป็นพิเศษนะ ดวงความรักยังไม่เห็นเลยนะคะ เหมือนยังไม่ขึ้น หรือถ้ามีความรักจริงๆก็ยังไม่ได้โฟกัสกับใครนะคะ ยังแบบเรื่อยๆอยู่นะคะ อันไหนมาดูพลังงานของเรากับรักแท้หน่อยสิ พลังงานของเรากับรักแท้นะคะ มองว่ายังไม่ได้เจอกัน เพราะว่าเหมือนรักแท้เราเนี่ยค่ะ ยังคงเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ ตัวเขาเองก็เรื่อยๆนะ เราน่าจะเป็นแบบต่างถิ่นต่างชาติด้วยนะคะ ดูเป็นต่างภาษานะคะ แล้วรักแท้เรากับเราเนี่ยก็ ตัวเรานะคะ ไพ่ขึ้นว่าเรายังแซบอยู่นะคะ ยังโสดสวย แล้วก็ยังแซบอยู่ แต่มีความเหงาเล็กน้อยนะ เพราะว่าเหมือนเราจะเริ่มโฟกัสเรื่องความรักที่มันแบบจริงจังแล้ว แต่ก็ยังไม่เจอใครที่แบบว่าควรจะจริงจังด้วยอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนกำลังแบบหาช่องทางจะมาเจอกันอยู่ บางคนคือยังไม่ได้เจอกันเลยนะคะ บางคนเจอแล้วเนี่ยก็เป็นเขารู้จักเราฝ่ายเดียวนะคะ หรือเขาชอบเราฝ่ายเดียวอ่ะ เราค่อนข้างฮอต เราอาจจะไม่ได้ชอบ เดซี่ให้2กรณีนะ สำหรับชาวคลิปนี้ คือเขาอาจจะชอบเราฝ่ายเดียวนะคะ หรือ เรายังไม่เจอเขานะคะ ได้2อย่างเท่านั้นนะจ๊ะ ไหนดูซิแล้วถ้าเจอกันนะคะ ถ้าเจอกันเรากับรักแท้ของเรา ถ้าเจอกันสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง ในถ้วยนะคะ เราพุ่งเข้าจีบเขาเลยนะคะ แล้วเขากลัว เขาตกใจนะคะ ใจเย็นๆ <laughs> เห็น energy เราเดซี่รู้สึกแบบเราเป็นสาวเปรี้ยวนะ สำหรับชาวคลิปนี้คือเป็นสาวเปรี้ยว สาวเผ็ดนะคะ สาวฮอต อะไรอย่างเงี้ย พอเราเจอใครที่เราชอบ เราพุ่งเข้าหาเขาเลยนะคะ เอ็นเอียงไปทางกรณีเรายังไม่เจอรักแท้คนนี้มากกว่า แต่เจอแล้วเราพุ่งเลยนะคะ ไหนดูซิเขาถูกใจเรามากแค่ไหน โอเค เดซี่มองว่าภายนอกอ่ะ เขาไม่ถูกใจเราหรอก แต่ว่ามันมีสัญญาณบางอย่างนะคะ คือมันเป็นคู่กันนะเนาะ รักแท้อะเนาะ มันเป็นคู่กันนะคะ รู้สึกว่ามันจะต้องใช่แล้วแหละคนเนี้ย ฉันอยากได้คนนี้อยู่ๆฉันก็อยากได้ ถึงแม้ภายนอกมันจะไม่ถูกใจแต่ว่าอยากได้นะคะ เราก็เลยโอเค คนนี้ก็ได้ ในเมื่อเขาให้คนนี้มาก็คนนี้วะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับเรากับรักแท้เนี่ยก็มองว่ายังไม่ได้เจอกันนะจ๊ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเขาก็มาแล้วนะคะ <laughs> เช็คพลังงานรักแท้ เดี๋ยวเขาก็มาแล้ว ไหนเรามาดูซิว่าพี่นางฟ้าอยากบอกอะไรนะคะ เกี่ยวกับเราและรักแท้คนนี้นะคะ พี่นางฟ้าอยากบอกอะไร นะคะ passion เห็นแล้วเราชอบเขามากนะคะ มีความหลงไหลนะคะ แล้วก็มีความอยากเข้าหาเขานั่นเองนะคะ Calling in your soulmate เขาจะเหมือนคนที่เราแบบว่าร้องขอมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางคนคือสายมูนะคะ ไปมูมาแล้วก็ได้คนคนนี้มานะคะ Communicate clearly นะคะ โอเค within the next few weeks เร็วมากชาวกองนี้นะไพ่บอกว่า โอ้ได้ไพ่ trust 2ใบเลยนะคะ เราต้องมีความเชื่อใจเขาสักนิดนึงนะคะ สำหรับความสัมพันธ์นี้ต้องเชื่อใจกันมากๆ มันถึงจะดีนะคะ แล้วก็จะเจอใน 2-3 สัปดาห์นี้นะ เป็นคนที่เราขอมาหรือคนที่เราภาวนาว่าเราอยากจะเจอเขาอยากเจอรักแท้แล้วอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเขาจะเจอนะคะ เขาจะมาหาเรามาเจอเรานะคะ หลังจากจบคลิปนี้ 2-3 สัปดาห์นะคะ ยินดีด้วยนะ โอเค เดี๋ยวซิไปก่อนนะคะ สำหรับชาวคลิปนี้ก็ถ้าเจอรักแท้แล้ว ก็ทนุถนอมเอาไว้นะคะ เพราะว่าตัวเราดูเลือกมากจริงๆนะ คนที่จะมาตรงใจจะมาชอบเราอะไรอย่างเงี้ย จะมาชอบเราแล้วเราก็ชอบเขา คือมันค่อนข้างยาก ส่วนมากเขาจะมาชอบเรานะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ รอดูสัญญาณเตือนนะคะ มันจะมีโอกาสที่เราจะได้เจอกับ รักแท้คนนี้ในไม่นานนับจากวันนี้นะ ไม่นานนะคะ รอดูสัญญาณเตือนมีเจอมาเจอกันแน่นอนนะคะ โอเคเดซี่ไปแล้วนะ สำหรับชาวกองนี้ก็ สู้ๆนะคะ อาจจะต้องจีบรักแท้นิดนึงอะนะ เพราะว่าเขาก็ดูเล่นตัวนะคะ โอเคเดซี่ไปแล้วนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ชาวกอง2นะคะ คุณได้เลือก choices อันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเช็คลัคนาราศีก่อนเลยนะคะ สำหรับชาวคลิปนี้ ชาวกอง2นะคะ ลัคนาราศีของเราหรือของเขานะคะ อยู่ในลัคนาราศี สิงห์นะคะ แล้วก็ธนู นะคะ Cancer กรกฎนะคะ แล้วก็ Libra ราศีตุลนะคะ ลัคนาราศีของเราหรือของเขาได้นะคะ ของเราหรือของรักแท้นะคะ โอเค นะคะ อันไหนเรามาดูตัวตนของเรานะ เวลานี้ก่อนเนาะ เป็นการเช็คว่าใช่ คลิปใช่ไพ่ของเราหรือเปล่า แซบนะคะ เราเป็นคนแซบๆนะ แซบๆสับๆนะคะ สับลืมเลยอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์สวยนะคะ บางคนทำงานเกี่ยวกับการต่างประเทศนะ หรือว่าเป็นลูกครึ่งนะคะ บางคนคือทำงานเกี่ยวกับด้านภาษา ด้านแบบเดินทางไปแบบต่างประเทศอะไรแบบนี้นะคะ อยู่กับต่างประเทศนะคะ แล้วก็บางคนก็คือทำงานแบบ ยังไงดีอะ ต่างถิ่นแดนไกล คือไม่ต้องต่างประเทศก็ได้ เช่นแบบต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะ นะคะ ดิฉันรู้สึกว่าเราผิวค่อนข้างเข้มนะคะ ผิวเข้มหรือว่าเป็นคนแบบว่า ออกแนวโทนแบบแทนๆน้ำผึ้งน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าสวยนะคะ ไพ่บอกว่าสวย โอเค ประมาณนี้นะคะ ใช่ไหม ตอนนี้คือเราเน้นงานเน้นเงินมากๆนะคะ ใช่หรือเปล่า ถ้าใช่ไปตอบเดซี่ได้เลยนะคะ อันไหนเรามาดูพลังงานเรากับรักแท้หน่อยสิ ที่ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ เรากับรักแท้รอคอยเขาอยู่นะคะ รอคอยรักแท้อยู่ แล้วไงต่อ สามเหรียญนะคะ Empress ทุกคนค่ะ เจอหรือยัง พี่ไพ่ confirm เดซี่หน่อย เหมือนจะมีการคุยกันแล้วนะ เหมือนจะมีการคุยกันแล้วนะ รักแท้ของชาวคลิปเนี้ย อาจจะมีประเด็นกันอยู่นะคะสามดาบมีประเด็นกันอยู่ แต่คุยกันแล้วนะคะ เจอกันแล้วทะเลาะกันแล้วด้วยนะคะ เป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นกับเรานะ หรือเป็นต่างชาติไปเลยก็ได้นะคะ เป็นคนที่เรากับเขาอยู่ไกลกัน แล้วเราก็ถ้ามีปัญหากันจริงๆเนี่ย เขาทำเหมือนไม่รู้นะคะ ไม่เกิดอะไรขึ้น เนี่ยวะ ทำเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แบบว่าเริ่มแบบพูดจาไม่รู้เรื่อง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แล้วเราเองก็รอเขาอยู่นะคะ เหมือนเรารอเขาฝ่ายเดียว เอาจริงๆบางทีก็แอบท้อนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คนนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ ในอนาคตนะคะ มีเกณฑ์ได้คุยกันแน่นอน ไหนดูซิ ขอระยะเวลานิดนึงนะคะ คร่าวๆนะคะ พี่ไพ่ระยะเวลาเนี่ยประมาณ1เดือนนะคะ มีเกณฑ์ได้คุยกันนะคะ แล้วก็เริ่มต้นความสัมพันธ์ สานความสัมพันธ์กันใหม่นะคะ เรากับรักแท้เนี่ย ไพ่ดีมากนะคะ Empress ขึ้นด้วยนะ คนนี้น่าจะเป็นรักแท้ที่ดูแลเราได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ดูแลเราเหมือนแบบเป็น number one ที่1ในใจเขาเลยนะคะ 1ถ้วย Empress รักเรามากนะคะ แล้วก็จะดูแลเราค่อนข้างดีนะ ดีสุดเลย Empress เนี่ย ยกเราให้เป็นที่1ในดวงใจนะคะ ไม่มีใครสูงกว่าเราแล้วนะคะ ยกเว้นแม่เขา อ่ะ ประมาณนี้นะคะ พอได้คนนี้กลับมา อุ๊ย ให้ดูอีกใบหนึ่งอะไรจ๊ะ 2ถ้วยนะคะ ชาวกองนี้คือ โอ้โห ไพ่อภิมหึมามหาดีงามมาก คือเขาว่ารักเรามากๆเลยนะ เรากับรักแท้พอเจอกันปุ๊บมันแบบจบค่ะ ปิดเกมนะคะ รักกันเลย อะไรแบบนี้นะคะ ไม่ต้องแบบพยายามมากมาย คือมันแบบอาจจะพยายามไปแล้วก่อนหน้านี้ หลังจากนี้ก็คือพอกลับมาคุยกันปุ๊บดีเลยนะคะ เป็นคนเก่าก็ได้นะคะ choices นะคะ เดซี่มองว่ามันเป็นทางเลือกนะคะ อาจจะเป็นแบบคนเก่าที่เราแบบเลือกที่จะกลับไปหาเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น่าจะมีการแบบมีทางเลือกเกิดขึ้นนะคะ ดีค่ะ ดีงามนะคะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ อาจจะเป็นคนเก่าอ่ะ สมมุตินะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยเจอกรณีแบบนี้นะคะ ไม่ได้เจอ ไม่ได้มีแบบเหตุการณ์ทะเลาะกับใครเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันอาจจะมีเกณฑ์ได้ว่าในอนาคตเราจะได้เจอนะคะ แล้วอาจจะมีการแบบ พูดคุยกันไม่ลงรอยทะเลาะกันบ้างนะคะ อะไรอย่างเงี้ย มีการแบบ งงแงใส่กันนิดหน่อยนะคะ อาจจะแบบหลังจากนั้นอาจจะแยกแล้วก็กลับมาอีกนะคะ พอกลับมาคนนี้กลายเป็นรักแท้ที่ดีมากทุกคนนะคะ กลายเป็นรักแท้ที่ดีงาม ดีงามสุดๆเลยนะคะ เลิศมากชาวกอง2 เฮ้ย ชาวกอง2วินแล้วแหละนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอดูกอง3อีกกองนึง แต่ว่ากอง2อันเนี้ยวินนะ วินกว่ากอง1นะคะ โอ้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูพี่นางฟ้าสิ พี่นางฟ้าว่าไงคะ พี่นางฟ้าว่าไงคะ ชาวกองนี้มันเลิศอยู่นะ New Love นะคะ รักครั้งใหม่ Separation การแยกจากนะคะ อยู่ไกลกันนะ พี่ อ๋อพี่ จะ <laughs> แทนตัวเองว่าพี่ ดูซิว่าอยู่ไกลกันนะคะ Healing Family Issue นะคะ ใต้สำรับเป็น Wedding นะคะ กองไพ่ดีมันชักอะไรออกมามันก็ดีนะคะทุกคน โอเค เรากับเขามีเกณฑ์ได้ถึงขั้นแต่งงานกันเลยนะคะ อาจจะมีการแยกจากกันชั่วคราว หรือแยกแบบระยะทางอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าสุดท้ายเราจะได้เดินทางมาแต่งงานกันนะคะ อุ้ยไพ่เลิศเวอร์นะชาวกองนี้ Energy ดีงามมากนะคะ แล้วก็ Healing Family Issue นะคะ คือคนใดคนหนึ่งไม่เราก็เขานะ เด็กๆอาจจะเคยมีปัญหานะคะ คุณพ่อคุณแม่แยกทางอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ มันทำให้เกิดเป็นแผลเป็นปม เป็นแผลในใจอะไรแบบนี้นะ เราก็จะไปสมมติว่าเขามีเราก็จะไปช่วยแก้นะคะ ส่วนถ้าเรามีเขาก็จะมาช่วยเราแก้นะคะ อันไหนดูซิ New Love นะคะ Success นะคะ ความรักครั้งใหม่ หรือความรักครั้งเนี้ย ที่มันกลับมาแล้วมันกลายเป็นความรักครั้งใหม่อ่ะ มันดี มันสำเร็จนะคะ ไม่ต้องคิดมาก No need to worry นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ความสัมพันธ์งามมากนะคะ Helpful people นะคะ โอเค ความสัมพันธ์เนี่ยจะต้องพึ่งพาครอบครัวนะคะ หรือว่าพึ่งพา คนอื่นๆนิดนึงนะคะ หรือพึ่งพาเขาในการที่จะทำให้เรา ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่เดซี่บอกไปนะ มันจะมีคู่ที่คนใดคนหนึ่งมีประเด็นเกี่ยวกับครอบครัวมานะคะ มันจะดีขึ้น เขาจะมาช่วยเราหรือเราจะไปช่วยเขานะคะ ให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นนะคะ Within the next few months นะคะ wedding ได้เป็นแบบ within the next few months ก็จะแต่งงานกันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> หลังจากความสัมพันธ์สุกงอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ มีเกณฑ์จะได้แต่งงานกันแล้วให้แต่งงานขึ้นเป็นแบบเร็วๆนี้นะคะ ประมาณแบบ 2-3 เดือน จริงดิ จะแต่งกันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ แต่งงานกันอย่าลืมบอกเดซี่ด้วยนะ โอเคนะคะ หรือเรากำลังจะได้เจอเขาเร็วๆนี้นะคะ within the next few months อาจจะกลับมาอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่เดซี่บอกไปคือคนคนนี้จะกลับมาประมาณ1เดือน ในกรณีที่เป็นคนเก่านะคะ ในกรณีที่เป็นคนปัจจุบันก็1เดือน 2-3 เดือนอะไรเงี้ยอาจจะได้เจอนะคะ โอเคเดซี่ไปแล้วนะ ก็โชคดีนะคะ อุ้ยไพ่ดีมากเลยกอง2นะคะ เดซี่ก็ปลื้มปิ่มนะคะ โอเค เปิดใจนิดนึงนะคะ คือน่าอมทุกข์มากเลยอะนะคะ ไพ่ Oracle ใบนี้นะ เปิดใจนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งคิดมาก อย่าเพิ่งวิตกกังวลนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องภาษา หรือว่าเรารู้สึกว่าการที่จะมีคู่เป็นต่างชาติต่างถิ่นอะไรเงี้ย มันต้องปรับตัวเยอะนะคะ มันต้องแบบ นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เราอาจจะมีความกังวล มีความเครียดไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นใจเย็นนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องแบบคิดมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะใจเย็นรอเจอเขาก่อนนะคะหรือรอปรับตัวกันก่อนนะคะตัวเราถ้าเป็นคนเก่าจริงๆเราอาจจะมีอาการกลัวนะคะไม่เป็นไรใจเย็น รอดูเขาสักนิดนึงนะคะอาจจะดีก็ได้นะไปแล้วนะจ๊ะชาวกองสองอย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนายไปนะแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย ชาวกองสามนะคะคนที่เลือกอยากกินยาพิษนะคะโอเค Do not drink poison นะคะอย่ากินยาพิษ เรามาดูลัคนาราศีของชาวอย่ากินยาพิษนะคะเกิดในลัคนาราศีเมษนะคะ ราศีเมษลัคนาเมษนะคะราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ Pisces นะคะราศีมีนลัคนามีนแล้วก็ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะโอ้โหแรงๆกันทั้งนั้นเลยนะคะยกเว้นมีนนะคะน้องจะเป็นคนแบบจุ๋มจิ๋มน่ารักนะคะแต่ราศีอื่นก็คือแบบแรงๆกันทั้งนั้นอะ ไพ่อยู่ไหนนะคะอันไหนเรามาดูตัวตนของเรานะเวลานี้ก่อนสิว่า เป็นยังไงบ้างนะคะตัวตนนะเวลานี้คิงถ้วยหัวกลับอารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะอารมณ์ไม่ค่อยดีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนิดนึงนะคะแล้วก็ไหนดูซิ7ไม้เท้านะคะตัวตนของเรานะเวลานี้คือเหนื่อยนะคะคือมีการแบบว่า เอซี่รู้สึกว่ามันอาจจะมาจากได้ทางหลายด้านนะเช่นการงานการเงินไม่โอเคอะไรแบบนี้นะคะหรืออารมณ์ไม่ค่อยดีความรักไม่ค่อยดีได้หมดนะคะตัวเราในช่วงนี้คือแบบมันต้องต่อสู้เยอะมากนะคะและอารมณ์ขึ้นๆลงๆนะในอนาคตเนี่ยจะดีขึ้นนะคะก่อนหน้านี้เราหูฟัดหูเหวี่ยงมากนะคะหรือคือพอพีคก็คือพีคสุดเลยแต่จำเป็นนะคะจำใจจะต้องประคองอารมณ์เอาไว้นะคะคือพีคสุดเลยช่วงเนี้ยดีขึ้นแล้วในอนาคตคือจบคือดีขึ้นนะคะ รู้สึกชาวกองนี้จะเด่นในเรื่องของการแบบอารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะอารมณ์ขึ้นๆลงๆนะคะอันไหนเรามาดูเรากับรักแท้ของเราสิ พี่ไพ่อยากสื่ออะไรเรากับรักแท้ของเรานะคะ เรากับรักแท้ของเราพี่ไพ่อยากสื่ออะไรคะ6ดาบนะคะ The World ไหนดูซิเป็นยังไงบ้าง4เหรียญนะคะ6ถ้วย ทุกคนค่ะ <laughs> ทุกคนค่ะมันแบบมันออกแนวเป็นคนเก่าอะค่ะนะคะเป็นคนเก่า เป็นเนื้อคู่ที่มันจบความสัมพันธ์ไปแล้ว แล้วเราพยายามจะ move on จากเขาซึ่งเราก็เหงามากนะคะเรา move on ไม่ค่อยเก่งอะค่ะเป็นคน move on ไม่เก่งนะคะเหงามากนะคะและมีเกณฑ์ว่าคนคนนี้ถ้าเป็นคนเก่านะเขาจะติดต่อมาผ่านทางออนไลน์นะคือมันขึ้น The World ทุกคนคือมันจบนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่จบกันไปแล้วแล้วก็มีการแบบบางคนก็คือบล็อกนะคะก็คือแบบบล็อกปิดกั้นกันไปเลยก็มีนะคะเป็นคนเก่านั่นแหละค่ะนะที่เราบล็อกเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่สำหรับก็ยังเป็น10ถ้วยอยู่นะคนคนนี้คือก่อนหน้านี้ก็รักกันมากนะคะรักกันดีมากแล้วก็ บางทีอาจจะมีประเด็นเกี่ยวกับครอบครัว เช่นครอบครัวไม่ให้คบกันได้นะคะ เป็นคนเก่านั่นแหละ นะคะ ที่เราเคยคบเคยคุย อันไหนดูซิกลับมา ถ้ากลับมาจริงๆแล้วจะดีไหม ก่อนหน้านี้เป็น5ถ้วยนะ เสียใจหนักมาก Chariot นะคะ มีเกณฑ์เป็นต่างชาติได้นะ ต่างถิ่นต่างชาตินะคะ ต่างแดน 6ไม้เท้า โอเค ไพ่ดีนะคะ ไพ่ดีกลับมาครั้งนี้นิสัยจะดีขึ้น แต่ว่าเรากับเขาเป็นคนที่มีพื้นฐานแตกต่างกันพอสมควรนะคะ เช่นลักษณะนิสัยหรืออะไรเงี้ยแตกต่างกันมากๆเลยนะคะ แต่กลับมาครั้งนี้ความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะ และประสบความสำเร็จนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ถึงขั้นได้แต่งงานกันเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความสัมพันธ์อยากไปถึงขั้นไหนจะเป็นถึงขั้นนั้นเลยนะคะ ไพ่บอกว่าประสบความสำเร็จนะคะ โอเค แต่ว่า ดิซี่มองว่าชาวกองนี้จะต้องอยู่บนพื้นฐานที่มันแบบไม่ฝืนใจมากจนเกินไปนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเปลี่ยนนิสัยได้จริงๆนะคะ เดซี่มองว่าเขาเปลี่ยนนิสัยได้จริงๆ แต่ว่าบางอย่างมันจะต้องอาศัยการพูดคุยกันนะคะ ที่มันชัดเจนนะ เช่นเราไม่พอใจตรงนี้ให้เขาปรับ อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเราแบบโอเค กลับมาแล้วก็กลับมาอะไรเงี้ย เดี๋ยวนิสัยก็คงเปลี่ยนเอง อย่านะคะ no นะคะ พยายามพูดคุยกับเขาให้มันรู้เรื่องว่าเราไม่พอใจนิสัยตรงนี้นะ เปลี่ยนให้ได้ไหม อะไรแบบเนี้ยนะคะ อย่ากินยาขมนะคะ อย่ากินยาพิษเข้าไป ให้บอกว่าอะไรที่มันไม่ดีก็ต้องปรับเข้าหากันนะคะ โอเค ไหนเรามาดูพี่นางฟ้าซิว่าพี่นางฟ้าอยากบอกอะไรนะคะ Let your friends help you นะคะ ให้เพื่อนช่วยได้นะคะ Reconciliation คนเก่าแน่ๆนะคะ ฟันธงนะคะ คนเก่า Finances and Career นะคะ มีเรื่องของปัญหาการงานการเงินนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องนะจ๊ะ อันไหนดูซิ อยาก เดซี่ขอดูพี่นางฟ้านะคะ สำรับอีกสำรับหนึ่งนะ เผื่อพี่นางฟ้าอยากบอกอะไรเพิ่ม เดี๋ยวนะ The situation will improve นะคะ ให้เพื่อนช่วยแล้วสถานการณ์จะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ wait นะคะ อย่าเพิ่งกลับไปเอง รอเขากลับมานะคะ อย่ากลับไปเองนะ เตือนแล้วนะ นะคะ หม่อมป้าเตือนแล้วนะคะ โอเค trust นะคะ คือเรื่องนี้มันจะผ่านไปได้นะคะ ต่อให้เรากับเขามีปัญหากันแค่ไหนก็ตามนะคะ ชาวกอง3เรากับเขาจะผ่านปัญหานั้นไปได้ แล้วก็ สุดท้ายแล้วมันก็จะประสบความสำเร็จนะคะ มันก็จะดีขึ้น อย่าเพิ่งกลับไป รอเขากลับมาเองนะ เขาจะติดต่อมาเองนะคะ อันไหนเดี๋ยวซี่ดูระยะเวลาให้นะ เผื่อจะเป็นแบบ guideline ในการรอนะคะ คนคนนี้ติดต่อมาเมื่อไหร่คะ รักแท้ชาวกอง3ติดต่อมาเมื่อไหร่คะ3ดาบนะคะ3วัน3สัปดาห์3เดือนนะคะ ไม่น่าเกินนี้ระยะเวลาดูค่อนข้างเร็ว เพราะว่าคือไพ่ขึ้นมาว่าเขาตัดสินใจแล้วนะคะ มีเกณฑ์ว่าเขาจะติดต่อมาเร็วๆนี้นะ โอเคนะคะ ก็โชคดีนะคะ ชาวกอง3ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ อยากให้เดซี่เช็คดวงส่วนตัวให้เลยเนี่ยก็ มีโปรโมชั่นช่วงนี้นะคะ เริ่มต้น 3 ข้อ 99 นะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ Line นะคะ Official ตรงนี้เลยนะคะ หรือจะเป็นFacebook นะคะ ดูดวงกับ Daisy Witchy ก็ได้นะคะ ก็สนใจทักมานะคะ โอเค Daisy ไปแล้วนะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย